แกงส้มอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณแกงส้มครับ
สวัสดีครับ
ครับผม Smile FM
สวัสดีครับ
ครับอยู่ไหนครับเนี่ยแกงส้ม
ตอนนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ตึกแกรมมี่ครับ
อยู่ที่ตึกแกรมมี่วันนี้กับการทำงานเป็นไงบ้างถามก่อนเหนื่อยไหม
ใช่ครับ วันนี้แหละครับวันนี้โอเคครับวันนี้ไม่เหนื่อยครับสบายสบายครับ
สบายสบายนะครับนะ
ใช่ครับ
วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับนะกับ Smile FM นะครับวันนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้นะครับกับเรื่องของผลงานกันก่อนก็แล้วกันนะครับมีงานอะไรบ้างครับที่ยังไม่ใช่งานเพลงนะเดี๋ยวงานเพลงเราค่อยคุยกันนะครับมีงานอะไรที่นอกเหนือจากงานเพลงไหมครับ
ตอนนี้แหละครับนอกจากงานเพลงจริงก็ยังไม่มีนะฮะเพราะว่าอัลบั้มเพิ่งออกมาเลยจริงๆฮะก็ตอนนี้จริงๆทำแต่อัลบั้มอย่างเดียวเลยครับ
ลุยอัลบั้มลุยเพลงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับนะได้ฟังกันบ้างแล้วนะครับนะกับผลงานเพลงอัลบั้มแกงส้ม 24/7
ใช่แล้ว
ทำไมต้อง 24/7
คือคำว่า 24/7 เนี่ยมันคือ24ชั่วโมงนะครับแล้วก็7วันก็คือตลอดเวลานั่นแหละครับทุกๆวันตลอดเวลาเลยนะฮะก็ คือเราก็อยากให้ทุกคนได้เขาเรียกว่าอะไรได้ฟังเพลงในแบบของผมนะครับที่ผมอยู่กับมันมาตลอดเวลาเลยนะฮะเพื่อจะได้แบบว่ารู้ว่าแบบเอ้ยผมมีมุมมองทางดนตรีเป็นยังไงอยากให้ลองฟังกันดูครับ
อือฮึ นะครับนะ I love you smile
ครับ I love you Smile ครับ
ซิงเกิลนี้มันบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะแกงส้ม
ก็จริงๆจริงๆซิงเกิลนี้เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่มันดูน่ารักเนาะมันดูเป็นความหมายแบบว่า ทางบวกแล้วก็ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดู วัยรุ่นนะดูน่ารักดีเพราะว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงๆกับตัวผมนะฮะจริงแล้ว
อืม
ว่า คือทุกวันนี้มันทำงานมันก็มีเหนื่อยมีแบบว่าโอ้โหมันหนักเนาะแต่ว่า ทุกวันที่ผมทำงานผมก็จะได้รอยยิ้มกลับมาแล้วมันก็ทำให้ผมมีแรงที่ทำงานต่อไปด้วย
นะครับนะเนื้อหามันก็น่ารักน่ารักนะครับเมโลดี้ก็เรียกว่าโอ้โหเป็นเมโลดี้ที่สนุกสนานในแบบฉบับของแกงส้มเลยและซิงเกิลต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนในอัลบั้มนี้ครับแกงส้ม
ซิงเกิลต่อไปนะครับจริงๆยังไม่ทราบแต่ว่าจริงๆในอัลบั้มเนี่ยมี หลายเขาเรียกว่ามีหลายแบบมีหลายสไตล์นะครับในเรื่องของชาวดนตรีเนี่ยมี ให้เลือกฟังหลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะคือ อย่างเช่น ในตัวอัลบั้มเนี่ยก็มีความเป็น ฮิปฮอป R&B ใช่ไหมฮะแต่ว่าสไตล์ดนตรีจะแตกต่างกันไปมีทั้งอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอย่าง I Love Smile เนี่ยก็จะออกเป็นเพลงป๊อปใช่ไหมฮะหรือว่า
ครับผม
บางเพลงก็จะออกไปทางฮิปฮอปจ๋าหน่อยก็จะมีเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็จะเป็นอัลบั้มที่วาไรตี้มีหลากหลาย
อื มนะครับอยากฟังเพลงซึ้งๆบ้างอ่ะจากแกงส้มอ่ะ
ซึ่งก็มีครับอยากฟังที่อุดหนุนอัลบั้มได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้อัลบั้มวางแผงแล้วทั่วประเทศเลย
อ่านะครับนะเรียกว่าครบทุกรสเลยนะในอัลบั้ม นะครับ
ใช่ครับมีครบทุกรสแน่นอนครับ
ครบทุกรสแน่นอนนะครับก็ตอนนี้วางแผงแล้วใช่ไหมวางแผงเมื่อวันที่ 29 มกราอือฮึ
ใช่ครับวางแผงแล้วครับแต่ว่าที่คาราโอเกะเนี่ยจะวางแผงวันที่15นะครับใกล้แล้วครับ
อืมนะครับกระแสตอบรับครับผลงานเพลงในอัลบั้มนี้นะครับนะเพลงไหนที่เรียกว่ากระแสตอบรับที่แกงส้มได้รับมาจากแฟนๆคลับของแกงส้มเพลงไหนครับ
หมายถึงว่าเพลงไหนแหละครับ
ครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่าคือในอัลบั้มนี้หลายๆเพลงเนี่ยที่ตั้งแต่ปล่อยออกมาเนี่ยก็คือมัน กระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆนะฮะคือตั้งแต่เราเทป4ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วจนมาถึงวันนี้คือซิงเกิลล่าสุดคือ
ครับผม
I Love You Smile ใช่ไหมฮะ
อือฮึอือฮึ
คือซิงเกิลนี้ถือเป็นซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้มด้วยแล้ว
ครับผม
คือผมดีใจที่ทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็สนับสนุนเพลงนี้เพราะว่าผมว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมก็ อยากจะใช้แทนคำขอบคุณได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
อืมนะครับนะยิ่งในช่วงของวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้ด้วยนะครับเพลงนี้ถูกหยิบเป็นเพลงที่ หลายๆคนหนุ่มๆสาวๆนะครับนะมอบให้กับคนรัก I love you Smile นะครับ
ใช่ครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะมอบให้กับคนที่ตัวเองชอบหรือว่าคนที่คุณไปหลงรักรอยยิ้มของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีเหมือนกันนะฮะ
อืมนะครับน่ารักดีเหมือนกันนะครับ เพลงอื่นที่อยากจะแนะนำอยากจะ present น่ะถ้าจะให้ present จะ present เพลงไหน แกงส้ม
จริงๆต้องบอกว่าอัลบั้มนี้มีโอกาสได้ทำงานเยอะมากๆมีส่วนร่วมเยอะมากๆนะฮะมีทั้งเพลงที่ได้ลงไปแต่งเองทำเองทำดนตรีเองเรียบเรียงเองคือพี่ๆเขาเปิดโอกาสให้เยอะมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็
ครับผม
ทุกเพลงเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความหมาย หมดเลยทุกเพลงแต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับคงเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมว่าทุกคนบางคนนะครับบางคนอาจจะรู้จักเพลงนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเพลงหัวใจจะวายนะครับซึ่ง
ครับ อ่า
เนี่ยผมเคยแต่งไว้ก่อนที่จะเข้าบ้านเดอะสตาร์แล้วก็ได้ลงใน YouTube ไว้นะฮะแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้ทำแล้ว
อือฮึ
YouTube
ครับ
แล้วก็ลงเพลงนี้ไว้เพลงสุดท้ายนะฮะแล้วก็ พอมาอยู่ในอัลบั้มเนี่ยเราก็เลยต้องมาทำดนตรีใหม่แล้วก็เปลี่ยนรวมถึงเปลี่ยนเนื้อร้องนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันเขาเรียกว่าให้มัน perfect ที่สุดที่เราจะทำได้ฮะแล้วก็ เพลงนี้เนี่ยที่อยากแนะนำคือผมมีโอกาสได้เรียบเรียงดนตรีเองทำดนตรีเองกับเพลงนี้ด้วยนะฮะก็เลยอยากให้ลอง
ครับผม ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อ่าครับมันเป็นแนวฮิปฮอปใช่ไหมครับเพลงเนี้ย
เพลงนี้ใช่ครับก็จะออกเป็นสไตล์ฮิปฮอปหน่อยครับฮิปฮอปแต่ก็ไม่ได้ฮิปฮอปจ๋าถึงขั้นโอ้โหแรปทั้งเพลงก็ไม่ใช่นะแต่ว่ามันก็จะเป็นแรปแบบที่มีดูมีทำนองมีเมโลดี้อะไรเงี้ยก็เป็นอีก feel หนึ่งในอัลบั้มครับ
อื มนะครับหัวใจจะวายส่วนตัวแล้วเนี่ยของผมลักกี้นะครับผมคิดว่า
ครับ
คุณแกงส้มเนี่ยจะชอบแนวเพลงที่จังหวะแบบสนุกสนานนะแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนฟังเนาะประมาณนี้นะ ว่าไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพลงผลงานเพลงก็แบบว่าโอ้โหนะครับถูกอกถูกใจอยู่แล้วนะครับใครที่ happy กับความรักนะครับแล้ววาเลนไทน์ปีนี้ไปไหนหรือเปล่า
วันอาทิตย์นี้ทำงานครับผมมีงานครับวันวาเลนไทน์ครับ
อืมนะครับนะก็ทำงานตอนเป็นวาเลนไทน์
ใช่ครับก็ไปเขาเรียกว่าไปมอบความสุขให้กับทุกๆคนแล้วกันในวันวาเลนไทน์นะครับก็ส่วนใครที่มีความรักก็นั่นแหละครับ ขอให้มีความรักที่ดีนะครับเปิดฟังเพลงแกงส้มเลยรับรองว่าจะอินมากขึ้นครับ
นะครับใช้เพลงของแกงส้มนะครับนะส่งต่อความรักในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โห นะครับนะเร็วๆนี้น่าจะมีงานในด้านอื่นๆไหมโอเคถ้าสมมติว่าตอนนี้เต็มที่แล้วนะครับกับเรื่องของงานเพลงนะครับมีโปรเจกต์ไว้ไหมว่าอนาคตนะครับเราจะ ทำงานแขนงอื่นๆในวงการบ้างมีไหมครับละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือละครเรื่องแรกก็เพิ่งจบไปปลายปี
ครับผม
แล้วแต่ว่าคือเราก็ยังไม่ทราบว่าอนาคตจะได้ทำอะไรต่อไปนะแต่ว่าคือตอนนี้ก็ concentrate กับอัลบั้มมากๆเลยนะฮะแล้วก็ส่วนถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรต่อไปก็คงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับแต่ถ้าได้โอกาสอะไรไงก็จะทำเต็มที่ครับ
อือฮึอยากลองแบบไหนอะถ้าเกิดว่าได้ทำจริงๆอยากจะลองแบบไหนละครเวทีภาพยนตร์หรืออะไรยังไงเออนะครับ
อยากลองซิทคอมนะครับ
ซิทคอม
กับ ใช่ครับผมอยากลองซิทคอมกับอีกอันนึงที่อยากลองคือผมอยากเป็นดีเจฮะดีเจเปิดแผ่นนะครับ
อ๋อเปิดแผ่นตืดๆในผับ
ใช่ครับผมก็อยากลองว่าตอนนี้จริงๆผมก็กำลังศึกษาพวก turntable พวกการเล่นเครื่องพวกนี้อยู่แล้วนะก็กำลังอยากทำให้แบบว่าเราไปได้ไกลกว่านี้อีกอะไรเงี้ยฮะ
อืม เออเนาะก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของดนตรีของเรื่องของเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เติร์ด scratch แผ่นในผับเออเก๋ดีเก๋ดีนะครับนะเอาล่ะนะครับนะเดี๋ยวให้ฝากผลงานอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะหมดเวลาตรงนี้ไปนะครับแกงส้มครับ
ครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ขอเพลงและวิสมัยเข้ามาเนาะแล้วก็ถ้ามีก็ต่อไปไงก็ขอฝากด้วยละกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอฝากอัลบั้มนะครับ Kangsom 24/7 นะครับเป็นอัลบั้มที่ผมมีส่วนร่วมเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะครับยังไงก็อุดหนุนกันด้วยละกันนะจ๊ะแล้วก็อุดหนุนของแท้กันด้วยนะครับรวมไปถึง DVD คาราโอเกะนะครับย้ำอีกทีนะครับวันที่15กุมภาพันธ์นะครับซื้อไปฟังกันได้เลยซื้อไปร้องตามกันได้เลยนะฮะรวมไปถึงรหัสดาวน์โหลดนะครับดอกจัน1
อืม
2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกนะครับ
ครับ
โหลดเพลงถูกลิขสิทธิ์ไปฟังได้เลยนะครับ
อื มแน่ ไหนๆก็มาช่วงใกล้วันวาเลนไทน์ขอถามเรื่องหัวใจนิดหนึ่งมี
ครับ
เจ้าของไปครอบครองอยู่ในหัวใจของแกงส้มแล้วหรือยังตอนเนี้ย
ตอนนี้แหละครับยังเลยครับเดี๋ยวว่าวันที่4นี้จะไปออกตามหาอยู่เหมือนกันครับ
นี่ ไปแถวไหนจ้าไปแถวไหนจ้า
อะไรนะครับ
ไปแถวไหนวันที่14นี้มีงานแถวไหนครับ
แถวอโศกครับ Terminal 21 ครับใครอยากมาดูนะครับก็มาได้เลยครับไม่ไกลไม่ไกลครับ
อ๋อ อีก็จะไปเจอกับแกงส้มนะไปคอนเสิร์ตว่างั้นนะครับร้องเพลงส่งความสุข
ใช่ครับผม
ครับผมไว้มีโอกาสแวะเวียนมาที่ Smile FM อีกนะรวมถึง SV Station ด้วย
ได้เลยครับ
นะครับ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแกงส้มครับ
ขอบคุณมากๆครับแล้วมีโอกาสเราคุยกันอีกครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ